คณิตศาสตร์เข้าใจยากแต่รักเธอมากเข้าใจไหมคณิตศาสตร์เข้าใจยากแต่รักเธอมากเข้าใจไหม
ชื่อเล่นน้องแป้ค่ะ
นอแป้ใช่ไหมครับ อ่านอแป้แอบชอบใครในโรงเรียน เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยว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 ค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป
ไม่มี
เออขอขอเป็นชื่อย่อ ชื่อย่อ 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 ที่เธอแอบปลื้มแอบชอบอะ เออเร็วชื่อย่อขอชื่อย่อชื่อย่อ
ออ่าง
ออ่างอยู่มอไหน มอไหนมอไหนเร็วเร็วมอไหนมอไหนมอไหน เร็วเร็วมอไหน
มหกค่ะ
มหกอยากจะฝากอะไรถึงเขา ขอสักหนึ่งข้อความถึงเขา
ตั้งใจเรียนใจเรียน
หนึ่งสามมีแฟนหรือยัง ยังพูดได้นะมีหรือยัง
ยังค่ะ
ยังนะ มีคนที่แอบชอบไหม
มีค่ะ
อยู่ห้องอะไรบอกได้ไหม
ไม่บอกค่ะ
บอกบอกสักหน่อยบอกสักหน่อย อยู่ห้องอะไรครับ
ห้องหนึ่งค่ะ
ห้องหนึ่งครับ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เอ้ยชื่อมีตัวอักษรย่อไหม
สอเสือค่ะ
สอเสือ มีมีความในใจที่อยากจะบอกเขาไหมฮะ ผ่านกล้องนี้เลย
บอกว่า รักที่สุดค่ะ
ไอ้รักที่สุดนะครับผมจากหนึ่งสองสามเดี๋ยวเราไปหาคนต่อไป
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บโอเคครับผม
ชื่อชื่อจริงชื่อเล่นค่ะ
เอาชื่อเล่นก็ได้ค่ะ
ชื่อดาชิค่ะ
ชื่อดาชิ
แต่ว่าหนูเปลี่ยนชื่อเป็นชาชิแล้ว
เอาชาชิดีนะไม่ใช่ชาชัก ต้องถามก่อนเลยว่ามีแฟนหรือยังคะ
มีแล้ว
มีแล้วโอ้โหเสียดายจังเลย แต่มีคนที่ปลื้มๆอยู่ไหมบ้างมีไหมมีบ้างไหมฮะ
กระซิบนะคะ
อ่ะกระซิบเลยมีไหมฮะมีมอมามออะไรชื่อมอมีอยู่มออะไรฮะมมหนึ่ง ชื่อชื่อมีตัวอักษรย่อไหมคนเด็กคนนั้นน่ะมหนึ่งอ่ะมีไหม
บอใบไม้
บอเป็นไหมมีความรู้สึกจะฝากอะไรบอกเขาเลย
ก็
อาจจะให้กำลังใจ สักหน่อยสักหน่อยจัดไป
ก็จะบอกว่า ชอบ
อ่า
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บอ
ชื่อบอสครับ
ตอนนี้มีแฟนหรือยังลูกมีแฟนหรือยัง
ไม่มีครับ
ครับผมมีคนที่แอบชอบไหม
มีครับ
มีครับห้องอะไรแล้วก็บอกตัวอักษรย่อสักหน่อย มีไหม
มสองครับ สองทับหกครับ
สองทับหกสองทับหกชื่อตัวอักษรย่อ
ชื่อจริงที่นี่
อ่ะชื่อเล่นดีกว่าตัวอักษรย่อดีกว่าชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อต้นได้ว่า
ฟอฟัน
ฟอฟันนะเดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันว่าเขาคนนั้นอาจจะเป็นใครเดี๋ยวเราไปติดตามครับ
บอกบอกรักนิดนึงบอกรักนิดนึง
บอกรักนิดนึงบอกรักนิดนึง
บอกรัก
ให้กำลังใจให้กำลังใจน้องเขานิดนึง
ก็
ฝากถึงน้อง ฝากถึงน้องฟอฟัน
ว่ารักนะครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปเจอกันเราไปเจอกัน สวัสดีครับผมชื่ออะไรครับผม
ชื่อคุณสวยค่ะ
คนสวยเอาจริงๆชื่ออะไรฮะ
ชื่อนัทพรคุณสวยค่ะ
คนสวยนะชื่อเล่นชื่อว่า
ชื่อเล่นชื่อว่าน้องคนสวยค่ะ
คนสวยนะครับผมดูนะดูว่าสวยจริงหรือเปล่าอ่ะทีนี้เรามีแฟนหรือยังครับ
ไม่มีค่ะเราไม่มีแฟนค่ะ
เราไม่มีแฟนนะครับผมถูกต้องเลยตามเป้าหมายนะฮะต้องบอกเลยว่าวันนี้เรามีคนที่ชื่นชอบหรือยัง
เอ่อ
ปลื้มปลื้มอะไรปลื้มปลื้มในโรงเรียน
ก็แบบห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบผมเขาอยู่มอะไรเขาอยู่มอะไรบอกได้ไหม
เอาเป็นว่ามอต้นละกันค่ะ
มอต้นนะครับผมมีอักษรย่อไหมฮะอักษรย่อ ของของคนที่เราปลื้ม
มี
มีอะไรขึ้นต้นด้วยคำว่า คำว่า
ก็ไก่
กอไก่กอไก่แต่เราไม่รู้นะเดี๋ยวเราไปติดตามและที่สำคัญให้กำลังใจเขาหน่อยอยากจะบอกความรู้สึกเขาอะไรบ้างอ่ะผ่านเลย
อืม
อ่า
ขอให้ตั้งใจเรียนนะคะ
อ่า
ขอให้อืม
มันไหลอึมจังเลย ตั้งใจเรียนแล้วก็
แล้วก็ชอบหนูกลับเหมือนที่หนูชอบเขาเลย
อ่า บอกแล้ววันนี้นี่นะครับคุณมีแฟนหรือยังครับผม
ผม ยังโสดและยังซิง
ยังโอ้โหยังโสดและยังซิงกัน นะครับมีคนที่ปลื้มหรือชื่นชอบไหมฮะ
มีอยู่คน
มีคนหนึ่งครับบอกได้ไหมครับว่าเขาอยู่มหนึ่งทับอะไรหรือมสองมสามมสี่มห้ามหกทับอะไรที่นี่คืออะไรวะทอทหารทอถุง
พอ
ทอนบุญโท คนบ้าแล้วชื่อทอนบุญโท เข้าเหรอโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวฝากฝากกำลังใจส่งให้เขาหน่อยนึงมีอะไรจะพูดถึงเขา
อย่าบอกว่า
อ่า
รักนะครับ
ไอ เดี๋ยวไปติดตามกันนะคุณผู้ชมครับว่าทอถีนี่คือใครนะครับผม สวัสดีครับผมชื่ออะไรนะครับผม
ชื่อซันนี่ค่ะ
ซันนี่นะครับผมต้องบอกว่าซันนี่มีแฟนหรือยัง
ยังไม่มีค่ะ
โอ้ยคุณพลาดไปแล้วนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรามีคนที่ชื่นชอบไหมครับ
มีค่ะ
มีนะบอกได้ไหมว่าอยู่มอะไรทับอะไรและอักษรย่อของเขาคืออะไร
ไม่อยู่โรงเรียนนี้ค่ะ
ไม่อยู่โรงเรียนนี้ เขาอยู่โรงเรียนอะไรฮะบอกย่อตัวโรงเรียนได้ไหมฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ชื่อย่อชื่อย่อ
มีตัวอักษรย่อไหมชื่อของเขา
ตัว อาร์ ค่ะ
ตัว อาร์ มีอะไรที่จะบอกถึงคนชื่อตัวอักษรย่อ อาร์
ตั้งใจสอบนะคะ
อ่า ตั้งใจสอบแล้วอะไรมันคงจะน้อยเกินไปไปเนี่ย อ่าตั้งใจสอบแล้วก็
สู้ๆค่ะ
สู้ๆโอเคนะครับตัว อาร์ นะครับเขาบอกคุณไปเรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะให้กำลังใจคนที่ สวัสดีครับผม ชื่ออะไรครับผม
นายครับนายครับ
นายนะครับผมนายมีแฟนหรือยังครับ
ยังยังครับ
ยังครับผมโอ้โหดีดีดีมีคนที่ชื่นชอบไหมครับชื่นชอบ
มีครับมีเยอะครับ
โอ้เยอะเลยอยู่มอะไรครับผม
เอาทุกคนเลยอยู่มอะไรบ้าง
มอะไรบ้าง
สี่ห้าหกเรียงกันเลยครับ
สี่ห้าหกมีอักษรย่อของคนที่ชื่นชอบไหมครับ
เรียงจากกอไก่ฮอนกฮูกเลยครับ
กอไก่ฮอนกฮูกโอ้โหพวกเราไปรู้กันดีๆนะกอไก่ฮอนกฮูกเป็นใครบ้างและอยากจะฝากถึงคนคนนั้นที่กอไก่ถึงฮอนกฮูกอะไรบ้าง ชื่นชอบ ปลื้ม มีครับผมอยู่มอะไรบอกมาแล้วนะมอะไร
มหนึ่งครับ
มอะไรมอะไร
มหนึ่งครับ
มหนึ่งชื่อตัวอักษรย่อพอได้ไหม
เฮ้ย พอพานครับ
พอพานมีอะไรที่อยากจะบอกถึงความรู้สึกคนที่อักษรย่อด้วยพอพานลูก บอกเลย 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 ยังอีกยังไม่พูดเองเอาเร็วๆ
ทำไมน้องน่ารักจังครับ
อ่าทำไมน้องน่ารักจังเราไปติดตามกันน้องพอพานนะครับมหนึ่งนะครับเราไปกันต่อเลยครับขอบคุณมากลูก บอกเลยว่ามีแฟนแล้วหรือยัง มีแฟนหรือยัง อ่ามีแล้วเนี่ยแต่ว่าต้องคำถามเนี่ยมันเป็นคำถามทั่วไปเราจะถามว่ามีคนที่ปลื้มไหมในโรงเรียนเนี่ย มีค่ะ มีอักษรย่อไหมมีอักษรย่อไหม ปลื้มโอ้โหคนชื่อเยอะแยะไม่ต้องห่วงลูกชื่ออักษรย่อ
พอไหม
บอกเป็นไหมบอกได้ไหมอยู่มอะไร ได้ไหม ได้ไหมมอะไรมอะไรมอะไร หรือบอกไม่ได้
ไม่ได้
เอาบอกไม่ได้แต่ให้กำลังใจเขาหน่อยมอม้าให้กำลังใจหน่อยให้กำลังใจหน่อย
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจคนที่ชื่อมอม้าเนี่ย
มอมาไม่ใช่บอใบไม้
อ่ะบอกเป็นไหมขออภัยอ่ะให้กำลังใจหน่อยหนึ่งสองสาม
ตั้งใจเรียนนะคะ
ตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็รักมากๆนะคะ โอเคขอบคุณครับ
ชื่อเล่นอะไร
ชื่อเล่นชื่อเต้ยครับ
ชื่อเต้ยแอบชอบใครครับแอบชอบชื่อย่อชื่อย่อ
ชื่อย่อ C ครับ
ฮะ
C ภาษาอังกฤษได้ไหมครับ
อ๋อตัว C ภาษาอังกฤษนะครับอยู่ห้องไหนห้องไหน บอกได้ไหมบอกได้ไหมอ่ะมอนะมออะไรมออะไร
มมมหกครับ
มหกเอออยากจะฝากอะไรถึงเขาครับ
เอ่อ แอบชอบอยู่นะ
แอบชอบอยู่
ชื่อน้องน้ำอุ่นค่ะ
น้องน้ำอุ่นนะครับคำถามนะครับคือ แอบชอบใครในโรงเรียนเป็นชื่อย่อ
บอใบไม้ค่ะ
บอใบไม้อยู่ห้องไหนมมม
มห้าค่ะ
มห้าอยากฝากอะไรถึงเขา หนึ่งแคปชั่นให้เขา
อย่างเดียว
อยากฝากอยากฝากอะไรถึงเขาข้อความสักหนึ่งข้อความ
รักนะคะ
รัก
One eternity later. Eventually.
ชื่อเล่นอะไรครับ
พูดครับ
วุ่น อ่าคำถามแรกนะครับแอบชอบใครในโรงเรียนเป็นชื่อย่อ ขอชื่อย่อชื่อย่อ
อแองครับ
ออ่างอยู่ชั้นไหน บอกได้ไหมบอกได้ไหมบอกได้ไหมเอาแค่มเอามอะไรมอะไร
มมมมมสองครับ
มสอง อยากฝากข้อความอะไรถึงเขา สักหนึ่งข้อความ
เอโดโดครับ
เอโดโด ชื่อเล่นอะไรครับ
โบกี้ครับ
อ๋อโบกี้นะครับน้องโบกี้ครับแอบชอบใครในโรงเรียนครับ อ่าขอเป็นชื่อย่อนะชื่อย่อ
ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ
เออเอาสักคนหนึ่งที่แอบปลื้มตอนเนี้ยที่เห็นแล้วแบบอยากอยากซี่เขาอ่ะ
อักษร
อ่ะกอไก่นะครับอยู่มไหน บอกแค่มพอ
มหกครับ
มหกนะครับอยากจะฝากอะไรถึงพี่มหกครับ
อ๋อ บอกว่า คิดถึงนะครับ
อ่าคิดถึงนะครับ ชื่อเล่นอะไรครับ
ชื่อแมมมอสครับ
อ่าแมมมอสนะครับคำถามที่อยากจะถามคือ ชอบ คนไหนในโรงเรียนนะครับเป็นชื่อย่อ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 
ชื่อชื่อย่อเหรอครับ
อ่าชื่อย่อ
บอใบไม้แต่
เออบอใบไม้นะครับอยากจะฝากอะไรถึงเขาครับ
อ่า ไม่รู้
สองสามสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อภูครับ
ชื่อภูนะครับน้องภูแอบชอบใครครับตอนนี้ อักษรย่อครับอักษรย่อ
ใครวะใครวะ
ไอที่บอใบไม้อ่ะ
อ๋อใครวะ ครับครับครับบอใบไม้
บอใบไม้นะครับอยู่ชั้นไหนอยู่ชั้นไหน
เล่นจบแล้วครับ
อ่าเรียนจบแล้วอยากจะบอกอะไรถึงเขาครับ
บอกว่าอ่า
คืนนี้รอกัน
อ่า เออนี่ครับ เจอเจอกันที่ห้องนะครับ
เออเจอกันที่ห้องโอเค เห็นไหม
บางคนบอกผมยิงแต่ อะไรนะบางคนบอกผมยิงอย่าดูหมิ่นในสิ่งที่คุณคุณมอง
ภูครับ
ภู คำถามนะครับ แอบชอบหรือแอบปลื้มใครในโรงเรียนเป็นชื่อย่อ ชื่อย่อขอชื่อย่อทั้งหนึ่งคน
ครับ
อ่าต่อเต่าอยู่ชั้นไหนบอกแค่ชั้นมม
มสองครับ
มสองอยากจะฝากข้อความอะไรถึงเขา
รักแน่ครับ
รักนะโอเค ชื่อเล่นอะไรครับ
ชื่อซีล็อกค่ะ
อ่าซีล็อกอยากจะถามว่าแอบชอบหรือแอบปลื้มใครในโรงเรียนเป็นชื่อย่อ ขอเป็นชื่อย่อ
ไข่เดียไข่ก็ได้
อ๋อแสดงว่ามีหลายคนใช่ไหมครับเอาสักคนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคนเดียวคนเดียว
เอา ชื่อย่อแล้วเอานอนหนูค่ะ
อ่านอนหนู อยู่ชั้นไหน เอาแค่ชั้นชั้น
มสองค่ะ
เอามสองอยากฝากอะไรถึงเขา
อยากให้น้องตั้งใจเรียน อ่ะ
ชื่อเล่นอะไรครับ
ชื่อขนุนครับ
อ่าขนุนนะครับคำถามแรกนะครับขนุนแอบปลื้มหรือแอบชอบคนไหนในโรงเรียนให้ตอบเป็นชื่อย่อนะครับ แอบชอบ โอ้ยเครียดเครียดเครียด
หลายคน
อ่าสักคนหนึ่งเร็ว
พอพอพอพาน
อ่าพอพานอยู่ชั้นไหน
พอย
มหนึ่งเอ้ยอยากฝากอะไรถึงเขาครับ
สุขภาพแข็งแรงเอ้ยสุขภาพแข็งแรงก็ได้สุขภาพแข็งแรงเอ้ยสุขภาพ
ได้ครับ
อยากจะถามว่าแอบชอบหรือแอบปลื้มใครในโรงเรียนเป็นชื่อย่อ
ชอช้างครับ
ชอช้างอยู่ชั้นไหน
มสามครับ
มสามอยากจะฝากอะไรถึงเขาครับ
ไม่บอกครับ
เฮ้ยนิดนึงนิดนึงอยากจะฝากอะไรถึงเขา
อ่า น่ารักครับ
น่ารัก
ชื่อนิสานี่นะคะ
เอ่อนิสานะครับ
ค่ะ
คำถามที่อยากจะถามคือแอบชอบหรือแอบปลื้มใครในโรงเรียนเป็นชื่อย่อ
อยู่มห้าค่ะ
มห้าเอาชื่อย่อชื่อย่อชื่อย่อ
ลอลิงค่ะ
ลอลิงอยากฝากข้อความอะไรถึงเขาครับ
เอ่อ ไม่สวยแต่ร่อยนะคะ เออตั้งใจเรียน
อ่าชื่อจันคำถามที่จะถามคือ อ่า คุณแอบชอบใครในโรงเรียน เป็นชื่อย่อ ชื่อย่อชื่อย่อชื่อย่อ
ตัวทีค่ะ
ตัวทีใช่ไหมครับ อยู่ชั้นไหนอยู่ชั้นไหน
อยู่
มไหนมไหน
สองค่ะ
มสองอยากจะฝากข้อความอะไรถึงเขาครับ
น่ารักน่ารักค่ะ
ชื่อเล่นอะไรครับ
ชาติพลครับ
อ่าชาติพลอ่าคำถามแรกที่ถามคือแอบชอบหรือแอบปลื้มใครในโรงเรียนขอเป็นชื่อย่อ
เอ
ชื่อเอเอเหรอฮะ อ่ะชื่อย่อชื่อย่อ
เอาคนเดียวป่ะ
เออที่แอบชอบอ่ะที่แอบชอบสักหนึ่งคน
ฟอฟัน
อ่าฟอฟันนะครับอยู่มอไหน
เอ
มอไหนมอไหน
มสองมสองครับมสองครับ
อ่ามสองอยากฝากข้อความอะไรถึงเขา
แอบชอบอยู่นะแอบชอบ
แอบชอบอยู่นะ
อะไร
แอบชอบอยู่นะบอกไปแล้ว
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อดาค่ะ
อะไรนะ
ชื่อดาค่ะ
ชื่อดาแอบชอบหรือแอบปลื้มใครในโรงเรียนชื่อย่อชื่อย่อ
แอบปลื้มค่ะ
เออปลื้มแอบปลื้มชื่อย่อชื่อย่อใครใคร
ไม่มีค่ะ
เฮ้ยมีต้องมีสักคนขอสักคนขอสักคนหนึ่ง
กวน
ชื่อย่อชื่อย่อต้องมีสักคนนั่นแหละชื่อย่อ
ตัวเด็กค่ะ
เออดอดิกอยู่ชั้นไหน
มสี่ค่ะ
มสี่อยากฝากข้อความอะไรถึงเขา
รักนะจุ๊บรักนะคะ
รักนะครับ อะไรนะ
ลิโล
ลิโลใช่ไหมอ่าคำถามคือแอบชอบหรือแอบปลื้มใครในโรงเรียนขอเป็นชื่อย่อ
เอเอทุกคนเลยอะ
อ่าชื่อย่อชื่อย่อสักคนหนึ่งสักคนหนึ่ง
ขอเลือกพี่พายนะ
ต่อเต่าค่ะ
ต่อเต่าอยู่ชั้นไหนอยู่ชั้นไหนอยู่ชั้นไหนเร็วๆอยู่ชั้นไหนอยู่ชั้นไหนใบ้ใบ้อยู่ชั้นไหนมอไหนมอไหนมมมมไหน
ไม่อยู่เขา
อ่ะมชื่อเล่นอะไรครับ
ชื่อเฟิร์นค่ะ
อ่าชื่อเฟิร์นนะครับคำถามแรกคือแอบชอบหรือแอบปลื้มใครในโรงเรียนขอเป็นชื่อย่อขอเป็นชื่อย่อ
พอฟันเหมือนกันค่ะ
อ่า for fun นะครับอ่าอยู่มไหนมไหนมไหน
อยู่มหกค่ะ
อ่ามหกอยากฝากข้อความอะไรถึงเขาครับ
อยากบอกว่า กลับมาคุยกันเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
อ่าชื่อเล่นอะไรครับชื่อเล่น
ชื่อเซฟครับ
เออโจเซฟคำถามที่อยากถามคือแอบชอบใครในโรงเรียน
ไม่มีครับ
เป็นชื่อย่อชื่อย่อสักคนหนึ่งที่แอบปลื้ม
ตัวพีครับ
ตัวพีเอออยู่ชั้นไหน
มสามครับ
มมม
มสามครับ
เออมสามอยากฝากข้อความอะไรถึงเขา
แอบชอบดื้อ
ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อหนิง
หนิง แอบชอบใครในโรงเรียน หรือแอบปลื้มใครขอเป็นชื่อย่อ
ผมไม่ได้ชอบ
อ่านิดนึงนิดนึงขอสักคนหนึ่ง
ชอช้าง
ชอช้างอืมอยู่มอไหนมอสี่อยากฝากอะไรถึงเขา
ไม่ชอบเขา
แอบชอบ ชื่อเล่นอะไรครับ
ผมครับ
อะไรนะ
ผม
ผมคำถามคือแอบชอบหรือแอบปลื้มใครในโรงเรียน ขอเป็นชื่อย่อ
สอเสือ
สอเสืออยู่มอไหนมอไหน
มสี่ทับสาม
มสี่ทับสามอยากฝากข้อความอะไรถึงเขาอยากฝากข้อความอะไรถึงเขา
รันจะ รันจะ
พาหน่อยนะครับ แอบชอบใครโรงเรียนนะครับ อ๋อ แอบชอบ อ่าพี่เต็มกับพี่ภูครับ